ณ ดินแดนโคโดโมะเช้านี้ก็สดใส พี่สิงโตและเหล่าเพื่อนๆโคโดโมะ ชวนกันไปเที่ยวสวนสนุก และมีเรื่องที่จะมาบอกเพื่อนๆโคโดโมะทุกคน หลังจากไม่ได้รวมตัวกันมานาน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม
ไม่เจอกันนานเลยนะ ฉันคิดถึงทุกคนมากๆเลย
เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แต่ว่า
เจ้าหมี ด้วยนะครับ ช่วยกันหน่อยนะ ดินแดนที่สวยงาม เย้ งั้นเรารีบไปกันเลยไหมพี่สิงโต เดี๋ยวก่อนเจ้าหมี
และอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะทุกคน รับทราบครับพี่สิงโต
ช่วยพวกเราด้วย ไหม สมองผมหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนั่นมันคืออะไร ไม่ตกงานสงสัยจะคิดถึงข้า
คุณปีศาจแบคทีเรีย ก็ความสกปรก แบบนี้เพราะความสกปรกมีคนไม่รักษาความสะอาดข้าจึงเข้ามาได้ พวกเจ้า
แล้ว ฟังกันให้ดีนะทุกคน สิ่งที่จะช่วยเจ้าบ้วนปากโคโดโมะ ของสามสิ่งนี้อยู่ในดินแดนฟันสะอาดสุขภาพดี ไปออกตามหากันให้ครบ ทั้งสามสิ่งนี้จะสามารถช่วยจัดการกับเจ้าปีศาจแบคทีเรียได้ และช่วยเจ้าหมีให้หายปวดฟันได้หมียังไม่หายปวดท้องอีกเหรอครับ เพราะว่าเจ้าหมีไม่ล้างมือก่อนที่จะกินอะไร ถึงได้เป็นแบบนี้ไง แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวดรฟูจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จัก และนี่ก็คือพี่คิเรอิคิเรอินั่นเอง
อันนี้ทุกคนทำท่าล้างมือตามกันนะครับเจ็ดขั้นตอน
ปลา มือฉันก็มือมีเชื้อโรคอยู่หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาว เอานะ
สวัสดีครับพี่คิเรอิคิเรอิ
สวัสดีจ้า พี่พี่โคโดโมะทุกคนเลย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่คิเรอิคิเรอิจะไปตามหาโล่ป้องกันแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาให้
ขอบคุณมากเลยนะพี่คิเรอิคิเรอิงั้นพวกเราพาเจ้าหมีไปนอนพักผ่อนกันเถอะ
ไปฟันค่ะ
ตกลงกันลงตัวไหมคะน่ะ โอเค ได้แล้วเนาะพร้อมค่ะ อาวุธลับของเราก็คือแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มแปรงฟันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะแปรงฟันกันนั้น ปกติน้องๆจับแปรงแบบไหนกันเอ่ย แบบกำใช่ไหม ไหนดูลองจับแบบจับดินสอเขียนหนังสือแล้วยกขึ้นมาสูงๆเลยลูก การจับแปรงแบบดินสอแบบนี้เป็นวิธีการจับประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะช่วยลดแรงกดในการแปรงฟัน ถ้าหากเราจับแบบกำมันจะทำให้เราออกแรงแปรงมากจนเกินไปทำให้คอฟันสึกแล้วก็เหงือกอักเสบได้ งั้นต่อจากนี้ไปเราจับแปรงแบบไหนคะ แบบดินสอนะ เริ่มมา เริ่มจากฟันบนด้านนอกนะคะ ให้น้องๆวางแปรงหงายขึ้นนะ เอียง สี่สิบห้า องศาระหว่างเหงือกและคอฟันนะคะ และค่อยๆขยับสั้นๆ ทีละ หนึ่งถึงสอง ซี่ ขยับไปเรื่อยๆเลย จากด้านหนึ่งไปจนถึงอีกด้านหนึ่งเลย ระหว่างที่ขยับก็นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจไปด้วยนะคะ พอถึงฟันซี่สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยอ้าปากจะฟันยักษ์ขึ้นมาเลย เยี่ยมมาก ใครเสร็จก่อนลูก ใครเสร็จก่อนยกมือ โอเค ทีมไหนชนะคะ ฝั่งนี้ต่อเลย มาเรามาหาตัวแทนกันเลยดีกว่า ไปค่ะส่งเลย ถ้าเพลงไม่หยุดเราจะไม่หยุดส่งจ้ะ เราจะหยุดต่อเมื่อเพลงหยุดเท่านั้น ไปจ้า ไปค่ะ ไปเร็ว มาเร็ว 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 เพลงหยุดแล้ว มาใครด้วยค่ะ บ้วนปาก
บ้วนปาก
ล้างมือ ล้างมือ เก่งมากๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อย่าลืมทำเป็นประจำทุกวันนะคะ และรอสักครู่นะ
ใครอยากได้ของรางวัลยกมือขึ้น ใครไม่อยากได้เอามือลง อีกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามีเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันโคโดโมะแล้วก็ครีมอาบน้ำคิเร